สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ครับ มาพ้อกันในคลิปนี้ครับ กับบรรยากาศอยู่ที่บ้านริมบึงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ ลมเย็นๆ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายๆครับ ไปทางใดกันเบิดน้อเฮียนนี่ โอ้ยคุณแม่ เอ้าก็บ่มีไผอยู่เฮียนจักคน แม่สุภาพบ่าวตุ้ย พ่อใหญ่ยิ้มไปทางไหน ยิ้ม ยิ้ม เอ้าคือบ่มีผู้ใดอยู่ โอ้ยพากันไปทางไหนน้อ เดี๋ยวเห็นแต่มอเตอร์ไซค์ ไปทางใดกันเบิด โอ้อากาศมื้อนี้ บรรยากาศดีมากๆเลย เอา โอ้ยคนนำหาอยู่แม่ มานั่งอยู่พี่เจ้า
ครับสวัสดีครับ
คือมานั่งอยู่พี่ผู้เดียวเจ้าพ่อใหญ่ยิ้ม
เป็นพ่อแม่สุภาพครับ
อันไหนก่อน
เป็นพ่อแม่สุภาพ
กินฮอดแม่สุภาพ
ครับ
เอ้าคุณแม่เราไปไส
เพิ่นไปเรื่องไปธุระเพิ่นครับอุบลครับ
ไปธุระอุบล
ครับ
เอ้าเราบ่ได้ชวนเจ้าไปนำบ่
บ่ครับ
เอ้าไปอันใดเนาะไปกับผู้ใดแน่
ไปกับซุมบอดครับ
โอ้ไปกับบอสไปกับนุ่มจัว
ครับ
ไปแต่โดนแล้วบ่
รถยนต์นะครับ
พ่อว่าย่างเข้าไปในบ้านเมื่อกี้บ่เห็นไผจักคน เจ้ากินข้าวกินน้ำไปล่ะ
นั่งครับหาแม่สุภาพอยู่
<laughs>
หาแม่สุภาพไม่ได้กับข้าวกินอยู่ครับ
เอาจังได๋วางซั่น เล่าไปอุบลตั้งแต่มื้อเช้า
ครับ
บัดนี้ ซัวสิกลับขึ้นมาจากอุบลเอาเกิดแม่สุภาพมามื้ออื่นเจ้าสิได้กินบ่เจ้าคิดว่า
อดครับ
ป้า
อดข้าวครับ
เอา ปานนั้นติเจ้า
ครับ
ปาดพ่อใหญ่ยิ้ม ว่าแม่นไปหากินข้าวกินน้ำซอยตัวเองเป็นอยู่กับ คือวางซั่นเนาะบัดนี้ มันบ่แซ่บบ่ผู้อื่นเฮ็ดสู่กินหรือหมายถึงว่าน้ำร้านค้าร้านขาย
มาแซ่บครับ
ต้องรอคุณแม่
ครับ
มาเฮ็ดให้กิน
ครับแฟนเขาก็ยกเบิ่งแม่สุภาพเฮ็ดกับข้าวให้กินอยู่ครับ
จังสั่นแล้วยามโตซุมื้อแล้วหมู่เจ้าได้นั่งกิน นำกันซุมื้ออยู่โต๊ะอาหารหม้องนี้ กับคุณแม่ บัดนี้ทั้งเช้าทั้งแลง
ครับ
บัดนี้ อีแม่หรือคุณแม่ไปมื้อเดียว เหงาเลยติ
เอาเลยครับ
บัดนี้ผู้ใดเฝ้าบ้านเจ้าติผู้เดียวบ่
ครับเฝ้าผู้เดียวครับ
แม่บัดนี้ โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะสิบ่เหงาบ่าวตุ้ยก็ไปนำกันบ่
มาตุ้ยก็ไปครับ
ผู้ใดไปนำแน่บัดนี้
นี่ว่าพ่อใหญ่แหลม พ่อใหญ่แหลมปุกลูกแล้วก็ไผ
โอ้ที่ว่าไปโอ้ไปทุ่งนาจอนนี่มือปราบ
ครับครับ
โอ้เห็นเขาส่วนอยู่ ผมก็ค่ายาก งานก็ดีลูกบ้านเสีย ก็เลยบ่ได้ไป นำหมู่เพิ่นก็เลยบ่ได้ถามกัน ป้าเจ้ามีความสุขคักแท้เจ้า นั่งเฝ้าโทรศัพท์ฟัง ลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับครับครับ
มานั่งอยู่นี่ตะโดนไปนี่
โดนแล้วครับ
โดนแล้ว
ครับ
คันหาเที่ยคุณแม่เล่ามาประมาณมื้ออื่นตอนเช้าเจ้าสิได้กินติ
บ่ได้กินหรอกครับอด
โอ้ยอย่าว่าโถ่เว้ย มันบ่แม่นดอกคืออิ่มข้าวปุ้นตั้งแต่เมื่อวานบ่
ครับอิ่มข้าวปุ้นอยู่ครับ
<laughs> อิ่มข้าวปุ้นตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> ป๊าด พากันกินผู้ละ 2-3 โล ว่าแม่นเจ้าเมื่อวานเจ้าได้ที่ 3 ตัวเนาะ
ครับครับ
สู้เขาบ่ได้เลย มันเป็นนำหยังวะคือลงสนามแล้วคือขี้ไล่เขาแพ้ๆปุกลุกแรงเลยวะ
น้ำยาเพชรพ่อครับ
ปานนั้นว่าโอ้น้ำยาเพชรโพด
ครับ
ปานนั้นว่า5 กิโลนี่จิบจิบ เอ้ยว่าสมคุยเลยวะ คันแสดงว่า คันน้ำยาบ่เผ็ดนี่ จักไผเป็นไผแล้ววะติแต่ก็
ครับ ครับสู้ได้อยู่ครับน้ำยาบ่เผ็ด
โอ้สู้ได้คันน้ำยาบ่เผ็ดน่ะ
ครับ
เดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่ต่อไปคุยกับแม่สุภาพแล้ว
ครับ
แข่งกินก๋วยเตี๋ยว เป็นตาไหวบ่เจ้า
ไหวอยู่ครับก๋วยเตี๋ยวครับ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวพอไหวอยู่ครับ
<laughs> เนี่ยคือโปรเจกต์ใหม่หลังจากมื้อคืนนี้ นะครับมื้อวานนี้ เรียบร้อยแล้วเรื่องกินขนมจีนหรือกินข้าวปุ้นแข่งกัน ต่อไปกินก๋วยเตี๋ยวแข่งกันเอา ทางไหนป้านั่น
ไม่เอาสายไปลองแข่งเสียง
เอามีรายการยัง
บ่มีไปลองมิกเลย
ซื้อเครื่องเสียงไหมบ่
ซื้อมิกมาไหม
โอ้ ห่วย แม่นตัวเฮาไหม
บรรยากาศ
ซื้อมิกมาใหม่มื้อแลง
ครับครับ
บ่มีแม่สุภาพบ่อยู่เฮาสิพาเจ้าไปร้องเพลง
นี่ครับ
ลอง test ระบบเสียง test เครื่องเสียง test เมืองอันมิกไม้ปามนาด พอดีเลยเด้อ
ครับ
เอาของซี่มื้อแลง
ครับ แรงพอกันเด้อครับพี่น้อง
เดี๋ยว นั่นโอ้
สู้ๆครับ
โอ้ไลฟ์สดเลยวะ ซ้อมเพลงเนาะ
ครับ
เออพอดีเลย ดีตัวเจ้าบ่เหงา มีพยาบาลอยู่กับพอดีละต่อจากแม่สุภาพ เดี๋ยวสิพาไป ร้องเพลงร้อง มิกไม้ปามนาด โอ้รถแกน้ำมันเพิ่นเลย โอ้สาย ตู้สายลำโพง สายลำโพงที่ไปใส่งาน เจ้า สิเข้าไปในบ้านบ่นี่
ไม่ให้เขาครับ
แสดงว่ายามเว้นนี่มานอนอยู่ข้างนอกกันบ่
ครับ
เอารถก็มีอยู่คันนั้นครับ ขี่มอไซค์ไปกินข้าวบ้านป้ามนั่นก็ได้พูดน่ะว่ากำลังแบกตู้มาอยู่พุ่นเห็นบ่ ไปแม่ไฟบริการ ซอยแบกแม่ เออ คำว่าสั่นมื้อแลงเราบ่ให้ร้องเพลงนำนี่ <laughs> ไปร้องมิก <laughs> ว่าดีแล้ว โอ้
ลองมี
เพิ่นคือจังหวัดสิก้อยเนื้ออยู่ครับมาแรง
ซุปเปอร์เอง
ผู้ใด
เนี่ย
ซุปเปอร์เองว่าสิมา
ฮะ
ได้ว่าจะเฝ้า
เต้ มารายการใดก่อน ซุปเปอร์เน่งซอยเสด็จอ่ะ โอ้ย กับจอยซอยจุโอ้ยมาหามื้อแลงกันพอดีตัว
เอ้าคือว่าหมานอยู่ขนาด ตัวได้เป็นหมื่นสองหมื่นวัน
เออเมื่อวานเนี่ย
เออ
นี่แล้วเบิ่งเอาด้วย FC แฟนครับจากไส USA คือไส
เยอรมันครับ
จากเยอรมัน โอ้บ่แม่น200ผู้ละ200เหรียญพุ่นว่ะ
แน่นอนแน่นอน
เอาขอบคุณผ่านทางคลิปนี่ล่ะขอบคุณเพิ่นเนี่ยเพิ่นได้เบิ่งคลิปแล้ว
ขอบคุณเด้อครับ
FC จาก
FC จากเยอรมันครับ
ครับที่มอบน้ำใจเนาะ
ครับพี่รัตนาครับ
โอ้พี่รัตนารัตนาซื้อรัตนาหรือรัตนาพรบ่รัตนาเชื่อ
รัตนาสิครับ
เออเพิ่นให้กำลังใจป๋ายิ้ม เอา ถือว่า เป็นกำลังใจให้กันเมื่อวานนี้ในการแข่งกินขนมจีนหรือกินข้าวปุ้น <laughs> ได้ที่บ่ได้ที่ก็ให้
ครับ
เอ้ย
เราบัสนากยา มันเต็มใจให้
ยังว่าคือเป็นเงาเงาเศร้าๆแท้แม่สุภาพบ่อยู่บ้านแม่ เหลือพ่อใหญ่ยิ้มผู้เดียวคิดฮอดหลายค่ะขนาดติคิดฮอดแม่สุภาพ
ครับครับ
ปาดลีขาเจ้า
แม่สุภาพเบิ่งแล้วเบิ่งคลิปนี้แล้วฟ้ามาเด้อสิ
<laughs> วางได้ก่อน
บอกแม่สุภาพเบิ่งคลิปนี้ แล้วฟ้ามาเด้อครับเด้อ
แม่มคุณแม่เด้อ ฟังดีๆนะครับคุณแม่สุภาพ พ่อใหญ่ยิ้มว่าคันได้ เบิ่งผ่านคลิปนี้ ทางช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วนี่ ถ้าเฮ็ดภารกิจเสร็จแล้วไอ้ฟ้ามาเด้อพ่อใหญ่ยิ้มคิดฮอดเจ้าหลาย
ครับหิวข้าวแล้วทั้งนี้ครับ
หิวเขาแล้ว <laughs> บ่เป็นตาอยู่ หิวข้าวแล้วครับนี่ โอ้ย อย่าไปท่าโดนปานนั้น ลาวบ่มาง่าย มื้ออื่นเช้าพุ้นล่ะ ลาวจั่งสิมาฮอดบ้าน เจ้าขี่รถไปกินบ้านป้าอำนาจนี่ นี่ นั่นไปแล้วนี่
ครับ ครับ
ไปถ่าผมอยู่พุ้นก็ได้ มื้อแลงเดี๋ยวผม
ครับ ครับ
ทำภารกิจตั้งพี่แล้ว ครับ ผมสิตามไป
ครับ ครับ
นี่ มอเตอร์ไซค์ก็มี จวดไปคราวเดียวตัว เอาจังซั่นเด้อ เอา หลายๆ บรรยากาศครับ ตอนนี้อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ถือว่า โอ้ นัวหัวม่วน ถามข่าวถามข่าวกันครับ ตอนนี้อยู่บ้านริมบึง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณ FC แฟนคลับ ผู้ติดตามทุกๆ ท่าน อย่าลืมครับ มื้อนี้กาแฟเสดิร์ดนะครับ ถือว่าเปิดรับออเดอร์ช่วงวินาทีสุดท้ายนะครับ ช่วงพรีออเดอร์นะครับ 1 กล่อง 300 บาท 2 กล่อง 550 3 กล่อง 750 บาทครับ ผู้ใดสนใจทักมาหลังไมค์กับผู้ใหญ่บ้านสายจวดได้เลยครับ ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้อง ขอบคุณ FC ผู้ติดตามนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตาม สำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็คงสิไว้ส่ำนี้ คลิปนี้ครับ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ